อวสานชานมไข่มุกกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ จากปัจจัยที่เรียกว่าราคาต้นทุนวัตถุดิบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลแพคเกจจิ้งนะครับ หรือแม้กระทั่งคนที่ กำลังตกงานเป็นจำนวนมาก ก็กำลังจะเข้ามาขายชานมไข่มุกแข่งขันกันบนตลาดที่เขาเรียกว่าตอนนี้เป็นทะเลแดงเดือดนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ขายอยู่บ้างนะครับ ตอนนี้ก็มีอะไร เข้ามาคอมเมนต์ก็เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ หรือว่าจะมีไอเดีย ให้กันได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีไอเดียนะครับ แต่วันนี้ผมมีไอเดียหนึ่งไอเดียนะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆการที่เราใช้ TikTok ให้เป็นประโยชน์นะครับ ด้วยการโปรโมทร้านตัวเองนะครับใส่พิกัดหรือที่เขาเรียกว่า TikTok Nearby นะครับ ในรัศมี 8 กิโลเมตรนะครับที่เพื่อนๆขายชานมไข่มุกอยู่ ซึ่งเพื่อนๆจะสามารถทำให้ลูกค้านะครับ เห็นร้านค้าของตัวเองได้นะครับ ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับ ที่ผมก็ออกมาแชร์แบ่งปันนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆหลายๆ คนที่เป็นผู้ประกอบการร้านอาหารและเครื่องดื่มนะครับ ได้เอาตัวรอดในยุคนี้นะครับ แต่ในอีกสิ่งหนึ่งผมก็ได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง longevity economy นะครับ จึงคิดโปรเจกต์หนึ่งที่เรียกว่า longevity drink นะครับ เพื่อให้กลุ่มตลาดที่เรียกว่ากำลังเป็นตลาดใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือตลาดของสุขภาพนะครับ โดยให้ผู้ประกอบการร้านอาหารและเครื่องดื่มนะครับ นำเครื่องดื่ม longevity drink นะครับไปเปิดเพื่อที่เก็บตลาด longevity นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจข้อมูลตรงจุดนี้ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมยินดีนะครับ